ก็อยากจะเมาให้ลืมเธอลืมความรักที่แสนห่วยความรักควายควายเอากลับคืนไปเลยไปไม่เอาอีกแล้วกับความรักของตายก็ไม่ได้อยากเป็นควายเพราะกูเจ็บแล้วกูจำสันดานอย่างเธอคงไม่มีใครชอบเพราะเธอเที่ยวหลอกให้ใครเขาเจ็บช้ำสับรางเก่งจริงนะผู้หญิงใจดำสิ่งที่เธอทำมันเลวมากรู้ไหม เพื่อนเอ๋ยวันนี้กูอยากกินเหล้าอยากกินให้เมาเมาให้ลืมมันเป็นวันสุดท้ายก็อยากจะเมาให้ลืมเธอลืมความรักที่แสนห่วยความรักควายควายเอากลับ
ช่อง Tararat Sriurai ของเพื่อน วันนี้เราจะมา แนะนำสมุดในการจดคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นนะคะ หรือจดสรุปสอบก็ได้ เพราะว่าปีนี้เราอยู่ม.6 แล้วนะคะเพื่อน นี่ สมุดเล่มนี้เลยนะคะที่เราจดแล้วนะเดี๋ยว จะขึ้นหน้าคลิปให้ดูนะคะที่เรา จดไว้แล้วจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวให้ดู แต่หน้าที่เราจดไว้ก่อนนะคะภาษาญี่ปุ่นเนาะ นี่นะคะเพื่อนนี่ เห็นไหมเอ่ย แนวเซเลอร์มูนเลยนะเพราะว่า ชอบดูเรื่องเซเลอร์มูนมากแล้ว ก็พี่โหนดอย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะ เนี่ยคน เนี่ยเป็นทีมงานของหนูต้อง นี่เป็นธีมสีเหลืองนะคะเพื่อนนี่ ในไอดอลญี่ปุ่นเลยนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย นี่โฟกัสเนาะ เดี๋ยวจะแนะนำอุปกรณ์ในการ ตอนนี้ไม่มีหนังสือญี่ปุ่นนะคะให้เรียนในออนไลน์เอาเนาะ หาคำศัพท์ในอีเมลต่างๆอะไรนะคะเพื่อน แล้วก็ ในนี้ก็ สมุดธรรมดาแล้วก็จดได้เหมือนกันนะคะเพื่อน จดคำศัพท์ถ้าใครไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่นก็เปิด search ทาง YouTube หรือ Instagram ได้เลยนะคะเพื่อนๆแนะนำเลยนะคะคนที่ไม่มีหนังสือเหมือนอย่างพี่อ้อมอย่างเงี้ยมันไม่มีนะ เข้ามาเรียนในนั้นได้นะคะ เพราะพี่อ้อมเรียนในแบบนั้นอยู่ยังจดคำศัพท์ยังไม่หมดเนาะเดี๋ยวตอนบ่าย2 บ่าย 3อยู่ก็จดแล้ว นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนำอุปกรณ์ให้ครบเลย เดี๋ยวอุ้มให้ดูนะคะ ถุงเงินนี่หน่อยสิ โอ้ยถุงหนึ่งถุงนี่หน่อยสิถุง ทักทายเงินทักทายกล้องหน่อยเร็วถุงเงินนี่ นี่ทักทายกล้องหน่อย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเร็ว นี่ นี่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  โอ้ ผมก็ไม่มีแดงเนาะโอ้เดี๋ยวโดนกล้องถุง โอ้ย แล้วก็พี่หน่อยอย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะนี่ เดี๋ยวเห็นไหมว่าผมนี่ ถุงเงิน หลบไปแล้ว แล้วก็จะแดงอย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะคะแล้วก็พี่เล็กอย่าลืมเข้ามาดูด้วยเนาะ ตะเนืองด้วยนะคะแล้วก็มีโหนดด้วยรู้ก่อนจะทารานอย่าลืมเข้ามาดูนะกันทุกคนเลยนะ คนที่ไปทีมงานเดี๋ยว จะให้ แบบนี้นะคะเพื่อนเดี๋ยวแนะนำ อุปกรณ์ในการจด คำศัพท์ของภาษาญี่ปุ่นก็คือ เราใช้ปากกาเงินก็ได้นะคะเพื่อน แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ได้ แล้วก็ต้องมีปากกาแดงหรือใช้ดินสอ จดก็ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวขอเลือกดินสอก่อน ดินสอแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนนี่ ดินสอแบบนี้ได้นะคะ นี่ ถ้าเราไม่มีสมุดเองไม่มีหนังสือของแนว ภาษาญี่ปุ่นยังไม่มีนะคะแล้วก็ ถ้าเพื่อนอยากแนะนำในการเรียนภาษาญี่ปุ่นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกนะ ถ้าบอกได้นะคะแล้วก็วิวฟ้าเกสอย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะแล้วก็ วิวฟ้าเกสแล้วก็นอนนี่ด้วยนะคะอย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามรับชมอย่าลืมไปดูคลิปต่อไปนะคะ ขอยอดไลค์100,000 subscribe ด้วยนะคะขอทืบไลค์เยอะๆกันนะคะอย่าลืมกดติดตามให้มากันเยอะๆแล้วเป็นกำลังใจให้อ้อมทำคลิปต่อไปนะคะสู้ๆค่ะ Final Test ค่ะ